Good morning เพิ่งตื่นนั่นนี่หน้าสภาพแบบนี้เลย เพิ่งตื่นแหกขี้ตาขึ้นมาเลยนี่ วันนี้ตื่นเช้า คราวนี้ก็เป็นตาหน่ายเนาะสิอัดคลิปอัดหยังก็บ่ไปล้างหน้าแต่งหน้าเนาะแต่งตัวให้มันดูดีก่อนเนาะจั่งมาเว้าเนาะ เอาแบบตื่นแหกตาขึ้นมาแบบจับโทรศัพท์ จับไมค์เซลฟี่เว้าเลยจั่งซี้นะ อ่าข้อยบ่ได้เน้นความสวยงาม มันเน้นอะไรที่มันเรียบง่ายสบายสบายสไตล์ดิฉันนะคะ แขวเสิร์กไหมใช่ไหม จะว่าข้อยแขวเสิร์กวะ คือจั่งว่าข้อยเว้าเป็นข้อยด่าเป็นนั่นตัวแขวข้อยเสิร์ก เกี่ยวกันบ่วะ บ่เกี่ยวตื่นขึ้นมามาเห็นคอมเมนต์ไหม สิมาอ่านสู่ฟัง เพราะมันอ่านดอกก็สิมา แสดงความคิดเห็นนะ บ่ตื่นมา <coughs> แต่เห็นตั้งแต่เมื่อวานนี่ล่ะเห็นคอมเมนต์นะ อันผู้นังคนเนาะแต่ว่าอันนี้ก็บ่ได้ว่าให้เขาเจ้านะ ข้อยบาง ข้อยพยายามสิเข้าใจอารมณ์เขาเจ้าเด้ เพราะว่ามีบางคนแหม เอ้ข้อยเว้าเรื่องที่ว่าโดนสามีอั่น นอกใจอิหยังทำร้ายน่ะเนาะ ผู้ผู้ลางคน บางคนนะเมียฝรั่งไอ้นอร์เวย์บางคนก็มาคอมเมนต์ว่า ผัวฉันดีอัน ได้ผัวดีผัวรักผัวหลง อิหยังอีกล่ะ ผัวดีอันได้ผัวนอร์เวย์ผัวดีผัวรักผัวหลง แล้วแต่วาสนาคน ไผที่เจอดีบ่ดีอัน ผัวข่อยดีดีอันเมียอยากกินหยัง ก็ซื้อให้กิน แล้วก็มาฮ่าฮ่าฮ่าหัวพร้อมนั่นแหม เอ้า ข่อยก็เลยนั่งอ่านคอมเมนต์ข่อยเห็นคอมเมนต์แล้วข่อยก็เลยอยากหัว ก็เลยว่าโอ๊ย อันซุ่มเหมือนเวลาเขาเว้าเรื่องอัน แบบว่าโดนสามีอัน นอกใจหรือว่าได้สามีบ่ดีสามีทำลายแล้วซุ่มมาคอมเมนต์อวดผัวเจ้าของแล้วก็มาหัวมาเยาะเย้ยเขานี่แหม ข่อยก็แค่สงสัยว่า เขาเจ้าบ่ได้เรียนหนังสือเด้เนาะข่อยว่าเนาะอีหลีเด้เนาะ แม่น แบบเราค่อยรู้เลยว่าล่ะคนคนซุ่มคนประเภทนี้กำพืชมาแบบใดค่อยรู้เลยดูลักษณะการเขียนคอมเมนต์การเว้า กาละเทศะนี่ไหมนี่คือเออ ข่อยอยากนี่ข่อยอยากเน้นคำว่ากาละเทศะนี่ล่ะ รู้เลยว่ากำพืชคนพวกนี้มาจะใส่รู้เลยการเขียนคอมเมนต์กาละเทศะในการเขียน นะรู้เลยว่าพวกนี้ บ่รู้ว่าได้เข้าโรงเรียนซ้ำบ่ซ้ำไป นี่มันสิโดนไล่ออกจากโรงเรียนก็บ่จักเรียนจบอนุบาลบ่บุ คุณครูบ่รับเลี้ยงให้ใดละซุ่มจังซี่อีหลี เออนี่ล่ะนี่ล่ะที่ข้อยอยากเว้านี่คำว่ากาละเทศะนี่ล่ะ คือข้อยงงแหม งงงงอีหลี คือเดี๋ยวมาเขียนแบบมาแบบฮ่าฮ่าฮ่าคือหัวเราะเยาะพร้อมนั่นแหมโอ้งงงงง อันนู้เจ้าเอาไอ้ สมองเลื่อน ตรงติงในการคิดวะก่อนเขียนคอมเมนต์นี่งงอีหลี เนาะ สงสัยสิมีสมองไว้แค่กั้นหัวนะ ข่อยงงอีหลีอันนี้ข่อยบ่ได้ว่าเด้ออันนี้ข่อยเว้าแบบ basic basic ตามนิสัยข่อยเลยนะอันนี้พูดจาปกตินะอันนี้ไม่ได้ด่านะคะอันนี้พี่แค่ออกความคิดเห็นนะอันนี้ไม่ได้ด่านะอันนี้เป็นคำพูดปกติของพี่เลยนะ เออ แล้วก็มีบางคนมาคอมเมนต์ซีหาคอมเมนต์ในช่องเขามาแบบไว้มามาไล่คลิปเบิ่งแล้วก็ คอมเมนต์ว่าให้เฮากะแนะกะแหนงสิไหม อิหยังบอกให้ ยอมรับคำติชมไปเถอะค่ะอยู่บนโลกโซเชียลอันนี้ข่อยก็ยอมรับ คือถ้าเวลาที่เฮาอยู่ในโลกโซเชียลนี่ คือเฮาเฮาต้องเฮาเฮาต้องสามารถรับฟังได้ทุกอย่าง แต่ข่อยเคยเว้าไว้หลายหลายคลิปทุกคลิปทุกที่เลยว่า ข่อยบ่แม่นคนโลกสวยบ่ได้มานั่งพนมมือไหว้ผู้ใด ถ้าคนผู้นั้น บ่น่านับถือและบ่น่าไหว้ ข่อยสิบอกไว้เด้อยายผู้เจ้ามาคอมเมนต์แนวนี้ คนอย่างข่อย ข่อยสิรับฟัง ความคิดเห็น หรือคำติชมจากคนที่มีสมองส่ำนั้นเท่านั้น จากปัญญาชนเอาง่ายๆเลยเออข่อยสิรับฟังความเห็นคำติชมจากคนที่เป็นปัญญาชนเท่านั้น แต่ว่าข่อยสิบ่รับฟังความคิดเห็นและคำติชมจากคนปัญญาอ่อน นะ ไอ้พวกเฒ่ากระโหลกกะลา เฒ่าย้อนเอ้ยใหญ่ย้อนกินข้าวเฒ่าย้อนเกิดโดนนี่อันนี้ข่อยข่อยบ่ฟังข่อยไกกกราบขออภัยหมู่เจ้าพร้อมที่ข่อยบ่รับฟัง จากความคิดเห็นจากคนแบบหมู่เจ้าเถอะนะที่ประเภทที่ว่า ใหญ่ย้อนกินข้าวเฒ่าย้อนเกิดดนเขียนบ่รู้จักกาลเทศะบ่มีมารยาท อันนี้ข่อยบ่สามารถรับฟังอันนี้ก็บ่ได้ด่าอันนี้เว้าสู่กันฟัง basic basic นะ อืม ถ้าสิเข้ามาในช่องข่อยถ้าสิมาเขียนคอมเมนต์แนวนี้เจ้าก็ต้องยอมรับการตอบรับจากข่อยเพราะว่าข่อยเป็นคนแบบนี้ นะฉะมากูฉะกลับด่ามากูด่าไปนะถ้าแรงมากไปกูฟ้อง นะคะ อันนี้เป็นคติประจำใจประจำช่องของพี่เลยนะ เห็นอยู่บางคนยูทูบเบอร์บางคนมานั่งพนมมือกราบจะเอา ยอด sub ยอดหยังนี่ข่อยบ่ได้มานั่งพนมมือกราบซุมมันปัญญาอ่อนบ่มีความคิดอย่างนั้นนะ ข่อยจะบอกมาเลยข่อยยินดีต้อนรับสำหรับคนที่ชอบเนื้อหา ชอบในการเป็น ข่อยเป็นตัวของตัวตัวของข่อยเองนี่ นะถ้าคือข่อยบอกมาเลยถ้าถ้าไผบ่มักถ้าไผบ่หยังก็ออกไปเบิ่งช่องอื่นเพราะว่าข่อยต้องการ เอฟ ซี ที่สไตล์เดียวกันกับข่อยอยู่แล้วเพราะว่าถ้ามี เอฟ ซี สไตล์นี่นั่นคือมันสิได้อยู่กันดนไง เออใช่ไหมล่ะถ้าเขามาแบบแป๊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 บมาเพื่อที่จะมาอัน ให้เฮาเว้าเอาอกเอาใจยกย่อยิ่งซุ่มมันเมียฝรั่งขี้กากขี้กากซุ่มมีปมด้อยนี่ยิ่งอยากอยากอยากได้คำยกคำย่อข่อยบ่มีให้อยู่นี่ข่อยบอกเลยข่อยบ่มีให้ข่อยเอาความจริง เอออันไหนดีข่อยก็ว่าดีอันใดบ่ดีข่อยก็ว่าบ่ดีแต่ก็ถ้า ข่อยบอกเลยถ้าด่ามากข่อยก็ด่ากลับเพราะว่ามุเพราะว่า คนหมู่เจ้าหน้าหมู่เจ้าถ้าบ่แม่นหน้าแม่ข่อยนั่นข่อยบ่ข่อยบ่เอาไว้ดอกอีหลี นะข่อยก็ข่อยก็คิดว่าเป็นทุกคนนั่นล่ะ จะไปไหว้เขาไปได้เขาเจ้าบ่แม่นหน้าแม่เขาเขาสิไปอีหยังนำหมู่เจ้า ยิ่งเว้าบ่มีกาละเทศะบ่มีสมองจังซี่เขาแฮ่งสิสะอ่อนอีแม่อยู่ซั่นแหล้ว เฒ่าแล้วใหญ่แล้วเฮ็ดให้เด็กมันนับถือมันก็นับถือ จะสิไปเว้าทั่วทีปทั่วแดน ให้เขาถอนงอกนั่นอยากอายเด็กน้อยอย่าไปหาเฮ็ดเถอะยายเอ้ย เอาเวลาอั่นหมู่เจ้ามาเขียนคอมเมนต์กะแนะกะแหนข่อยว่าให้ข่อยนั่น ไปเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ผัวหมู่เจ้าผัวเฒ่าหมู่เจ้าพุ่นไป ขี้แตกค่าส่งอันนั้นไปเปลี่ยนแพมเพิร์สให้มัน โอ้ย มันเดือนเฒ่ามากมันสิแบ่งเงินเกษียณให้หมู่เจ้าเฝ้าไปเมียนขี้เฝ้าไปเสียดดากให้มันจังสิได้ ยังมาเสียเวลาก็คนยังข่อยเถอะ แต่มาเขียนคอมเมนต์ด่าข่อยเจ้าก็ถือด่ากลับจังซี่แล้วบ่จบบ่สิ้นข่อยบ่ลบข่อยบ่บล็อกข่อยบ่ลบ ข่อยสิปล่อยให้หมู่เจ้าเขียนมาด่ามาแล้วก็ข่อยสิด่ากลับหมู่เจ้าไปจังซี่แล้วนะข่อยจังสิได้มีอันคอนเทนต์มีประเด็นในการอัดคลิปน่ะนะบางเพราะบางที่ข่อยก็คิดบ่ออกจังซี่นะ นะ รู้เรื่องนะคะอันนี้ไม่ได้ด่านะอันนี้ไม่ได้ด่านี่เล่าสู่กันฟังนะคะนะ นะ แต่เพราะว่าคนที่เขามีกาละเทศะอีหลีคนที่เขามีความคิดอีหลีนี่ เขาบ่เฮ็ดคือจังหมู่เจ้าเฮ็ดดอกยายเอ้ย นะ เพราะว่าข่อยเบิ่งลักษณะการเขียนหมู่เจ้านี่แล้วนี่โอ้เป็นอัน บ่บ่เดี๋ยวเดี๋ยว ข่อยขอถามเนี่ยอันนี้ถามจากใจเด้อมันเป็นอารมณ์แบบใดวะเป็นฟีลแบบใดวะมาเขียนลักษณะนี้แบบมาเขียนอวดผัวระบายว่าผัวอัน ดีอยากอยากกินหยังก็ซื้อให้กิน อันผัวเอาอกเอาใจผัวรักผัวหลงอัน ผัวอัน มีบ้านราคาสามสิบล้านยกให้อีหยังสิหมู่เจ้ามีอารมณ์แบบใดวะคือมันสิเป็นฟีลแบบใดวะ ตั้งแต่น้อยๆอันพ่อแม่หมู่เจ้าซื้ออันไข่ขี้เกียจให้กินบ่ เคยซื้อให้กินบ่ ข่อยว่าบ่เคย เพราะว่าข่อยเข้าใจอารมณ์ตั้งแต่น้อยๆข่อยจำได้ตั้งแต่น้อยๆเนาะสมัยตั้งแต่น้อยๆตะกี้นำบ้านเฮาไข่ขี้เกียมไข่ขี้โกงสินะ เขาเจ้าเอามาแลกขวดแลกหยังจั่งซี้มาซื้อได้ไหม ยามแม่ข่อยซื้อให้ยามอั่น ข่อยเอาขวดไปแลกได้ไข่ขี้เกียมไข่ขี้โกนี่ข่อยดีใจ ดีใจเด้อข่อยบ่กล้ากินข่อยกำไว้จนว่าสีมันละลายเห็นไหม สีมันละลายเต็มมือแล้วก็ข่อยก็เอาไปอ้างผู้นั้นผู้นี้นะโอ้ยผู้นั้นกูได้ไข่ขี้เกียมกูได้ไข่ขี้โกก้อนบักใหญ่อีหยังจังซี่ประมาณนี้นะข่อยคิดว่าอารมณ์หมู่เจ้าก็สิเป็นแบบนั้นล่ะยาย แต่ว่าอั่น ได้ผัวซากสิว่าได้ผัวฝรั่งแล้วก็เอามาอ้างหมู่จังซี่นะสิอารมณ์คือสิแบบว่าได้ไข่ขี้เกียมจังซี่นะ เขามาถืออ้างหมู่ไปทั่วทีปทั่วแดนจังซี่จังซี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งสงสัยสิบ่มีคนเว้านำก็เลยหาหม่องลงนะหาหม่องระบายก็เลยมาระบายใส่ช่องข่อยจังซี่นะคิดว่าแต่ว่าข่อยก็เข้าใจหมู่เจ้าอยู่แต่บ้าน ก็เขียนได้อยากอวดผัวอวดหยังก็เขียนได้ข่อยก็บ่ได้ว่าดอกแต่ว่าเพราะว่าบางที่ข่อยก็บางที่บางคอมเมนต์ข่อยก็บ่เห็นข่อยก็บ่ได้หัวซ่าน คนอย่างหมู่เจ้าเท่าใดดอก ผู้ประเภทคนอวดผัวนี่โดยเฉพาะผัวฝรั่งเฒ่าๆอัน อันนี้นะข่อยเข้าใจอารมณ์อยู่ เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ บ่ว่ากันบ่ว่ากันอันนี้บ่ได้ด่าเด้อเว้าสู่กันฟังเด้อ นั่นล่ะ ก็สิอารมณ์ประมาณนั้นล่ะก็ส่งเขาเจ้าอะผู้เฒ่าได้ ผู้เฒ่าซากผู้เฒ่าได้ผัวฝรั่งเนาะคือว่าอันล่ะ โอ้ย ก็คือคือคือข่อยตอนนั้นข่อยได้ไข่ขี้เกียจนั่นล่ะนำบ้านนั่นตั้งแต่แม่ข่อยเอาขวดอันซื้อไข่ขี้เกียจไข่ขี้โกให้ข่อยก็สิอารมณ์ประมาณนั้นข่อยเข้าใจหมู่เจ้าอยู่ยาย นะหมู่เจ้าก็สิโลกแคบหมู่เจ้าก็สิบ่มีหม้องไปเนาะ สิบ่มีผู้ใดเว้านำหมู่เจ้าล่ะคือเนาะก็เลยหาหม้องลงเนาะ ก็เลยมาพ้อช่องข่อยพอดีพอดีเนาะข่อยก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะที่ได้เป็นที่ระบายให้หมู่เจ้านะ ผู้เจ้าสิได้เขียนบรรยายให้โลกได้รับรู้ว่า หมู่เจ้าได้ผัวเฒ่าอันแสนดีนะ โชคดีดีใจนำ แปลกอีหลี ถ้ามีเวลาการหาหนังสือมาอ่านแน่ แนะนำมัน <coughs> ยายหมู่เจ้าที่มาเขียนคอมเมนต์หยังข่อยว่านั่น ถ้ามีเวลาว่างช่วงโควิดนั่นกักตัวอยู่บ้านนั่นข่อยแนะนำให้ซื้อหนังสืออั่นพวกกันมารยาทผู้ดีอหย่างจังซี้นะการวางตัวในสังคมอหย่างนั้นซื้อมาอ่านแหน่เด้อ คืออ่านบ่ออกคือบ่ได้เรียนหนังสือบ่คือจั่งใด ท่านก็เปิดนี่ก็ได้การวางตัวมารยาทจังซี้ใน YouTube ในหยังนี่ search เข้าไปใน Google ได้ยายเด้อ search เข้าไปมารยาททางสังคมมารยาทในการพูดกาลเทศะอหย่างจังซี้นะ กับหมู่เจ้าก็เขียน search เข้าไปก็ได้ใน Google นั่นล่ะเขามีให้เบิดเออ มีปัญหาปรึกษากูเขาว่า Google เด้อยายเด้อ นั่นล่ะถ้าเขียนบ่เป็นก็ ให้อี Siri เขียนให้ก็ได้ถ้าใช้ iPhone น่ะแหมแต่ว่าได้ผัวรวยคือสิใช้อยู่ดอกมั้ง iPhone ให้อี Siri เขียนให้เด้อเว้านั่นกดกดเว้าอัดเสียงนั่นแล้วก็ Siri ค้นหามารยาททางสังคม จังซี้ Siri ค้นหา มารยาทในการเขียนคอมเมนต์ และกาลเทศะ วางสินะ คือเว้าใส่โทรศัพท์นะให้อี Siri มันค้นหาให้ถ้าตาบ่ดีหรือว่าเขียนหนังสือบ่ออกจังซี้หรืออ่านบ่ออกจังซี้นะโอ้ยอ่านบ่ออก แต่ว่าถ้าถ้าถ้าหมู่เจ้าอ่านบ่ออกก็อันนี้ เขามีเปิดเสียงให้อยู่ audio book น่ะใน YouTube ก็มีเปิดหาฟังเอาเด้อ อ่านช่วงโควิดนี่ถ้าบ่มีอั่น เวลาถ้าบ่มีหยังเฮ็ดนั่นศึกษาพยายามหาหนังสือมาอ่านศึกษาเด้อ มารยาททางสังคม การเขียนคอมเมนต์กาลเทศะอิหยังจั่งซี้ นะ การวางตัวให้น่านับถือ แก่อย่างมีคุณค่าจั่งซี้นะ จั่งซี้ล่ะหามาอ่านแหน่หามาอ่านแหน่เป็นห่วง อันนี้บ่ได้ด่าเด้ออันนี้บ่ได้ด่าเว้าสู่กันฟังข่อยแนะนำเด้อนี่ข่อยหวังดีกับเจ้าเด้อนี่ คิดว่าว่านี่ข่อยฮักหมู่เจ้าส่ำใดนี่ข่อยมาบอกหมู่เจ้านี่แนะนำวิธีแนวทางหมู่เจ้านี่หมู่เจ้าต้องสำนึกบุญคุณข่อยเด้อนี่เนี่ย ข่อยบอกทุกอย่างเลยเด้อนี่ ถ้าบ่รักกันจริงบ่บอกนะบอกไว้ก่อนเลย กำไว้ดีๆเด้อใครขี้โกใครขี้เกียจนั่น จะไปอ้างผู้นั้นผู้นี้เว้าอ้างผู้นั้นผู้นี้ระวังเด้อ เขามาลักใครขี้เกียจเด้อ โอ้ย ผู้เจ้าอย่ามาหาซ่าข่อยถอยย่ายเอ้ยข่อยก็เว้า ให้รุ่นน้องรุ่นอันเขาเจ้าบ่ฮู้ฟังหมู่เจ้าฮู้แล้วหมู่เจ้าอันเฒ่าแล้วก็อยู่แต่หมู่เจ้านั่นล่ะดีแล้ว ข่อยบ่ฮู้จักดอกว่าหมู่เจ้ามันผู้ใดข่อยก็แค่หมู่เจ้าด่ามาข่อยก็ด่ากลับส่ำนั้นล่ะ ข่อยเป็นคนอัน มีความรับผิดชอบ อืม ก็ต้องตอบกลับทุกอย่าง แต่บางคอมเมนต์ข่อยก็บ่ได้ใส่ใจนะ อันอีกอย่างหนึ่งเด้อข่อยฝากให้คิดเด้อ อันพิจารณาตัวเองเนี่ยเด้อ อันเวลาเขาเบิ่งพยายามอ่านสิคอมเมนต์พยายามอ่านคอมเมนต์ซะก่อนหรือว่าเบิ่งอันเวลาเขากดไลค์นั่น ถ้าคลิปใดถ้าเขากดไลค์เป็นร้อย ร้อยกว่าร้อย up แล้วหมู่เจ้ามากดไลค์แค่สองคนสามคนนั่น ข่อยก็บ่อยากเว้าคำนี้ดอกแต่ว่ามันแม่นนะพิจารณาตัวเองหมู่เจ้านั่น เปรียบเสมือนเห็บ
หมาเด้อ
หมาเด้อ เด้อ คนนั้นพิจารณาตัวเองนิดนึงเลยคนเขากดไลค์เป็นร้อยเป็นพัน แม่นบ่ล่ะแต่หมู่เจ้าคนสองคนมากดไอ้ dislike นั่นกดไม่ชอบนั่น แปลกอยู่เลยเนาะ ก็พิจารณาหันไปก็คิดซะก่อนว่าพิจารณาตัวเองว่าเอ้าเป็นหยัง คนมักเป็นร้อยเป็นหยังกูคือบ่มักวะคือคนสองคนเป็นหยังกูคือบ่มัก ก็หันไปพิจารณาเจ้าของ คิดนิดนึงว่ามันมันเป็นยังไงพยายามหาสาเหตุนะ เพราะมันดันทุรัง นะ อย่ามาทำตัวเป็นเห็บหมาก่อซ่องข่อยไปแบบนี้มันมันบ่ดีดอกยายข่อยอยากอายคนข่อยอยากอาย แทนลูกเต้าหมู่เต้านะหาเขาไม่เห็นน่ะนะ นะ ก็ซ้ำนั่นล่ะจังที่ข่อยบอกถ้าบ่มักก็บ่บ่ต้องมาฟัง บ่ต้องมาเขียนด่าข่อยดอก บ่ต้องมาเขียนเว้าให้ข่อยเพราะว่าถ้ามาเขียนเว้าให้ข่อยหมู่เจ้าก็สิถูกด่ากลับคือเก่าข่อยเรียกตนหมู่เจ้าเฒ่าแล้วมาให้เด็กน้อยมันด่านั่น ก็บ่แม่นเด็กน้อยแล้วข่อยก็อายุสี่สิบสองปีสิสี่สิบสามปีแล้ว ข่อยก็มีความคิดอยู่ นะ ข่อยก็บ่ได้มานั่งแอ๊บแบ๊วมาเขียนขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะสำหรับคำติชมโง่ๆขอบพระคุณค่ะมานั่งโนมือแนบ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 ไม่ใช่ดิฉันนะคะ no ค่ะ นะ อย่านะคะอย่านะคะไม่รู้เหรอฮะอย่ามากูด่ากลับนะคะอีก ด่า รู้เรื่องนะคะรู้เรื่องนะคะนะ อ่ะตอนนี้ก็ เดี๋ยวเบาแล้วก็นี่คอยสิกราบบุคคล ลักษณะนี้เด้อเบิ้งนี่คอยสิกราบงามๆ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่กดติดตามดิฉัน และสำหรับคำคอมเมนต์ให้กำลังใจดิฉันนะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ผู้น่ารักขอให้ทุกท่านร่ำรวยมีผัวหล่อๆร่ำๆใหญ่ๆนะคะนี้บุคคลลักษณะนี้นะคะคือบุคคลที่ดิฉันอยากจะกราบนะคะดูไว้นะคะดิฉันกราบเฉพาะบุคคลที่น่ากราบเท่านั้นนะคะคุณป้า รู้เรื่อง ตอนนี้ยอดซับยอดวิวเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจคุณพี่นะคะถึงคุณพี่จะแรงแต่คุณพี่ก็น่ารักนะคะ จริงเหรอ ก็น่ารักอยู่หรอวะ ยกยอปอปากราบขอบพระคุณนะคะยอดซับยอดวิวเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันขอบพระคุณทุกท่านที่ชื่นชอบถ้าใครชอบก็กดแชร์กดไลค์ให้คุณผีด้วยนะคะ เป็น เอฟ ซี กันไปนานๆนะ love love นะคะ love love นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะมาจมมาจมค่ะติดตามต่อไปเรื่อยๆมีอะไรมันๆมาให้ดูกันนะคะกราบสวัสดีค่ะ